แม่งเอ้ย อันนี้อันนี้อัน ถ่ายตั้งนานลืมกดแม่ทุกคนแม่ลืมกดจ้าทุกคนถ่ายตั้งนานลืมกด ว้านี่นี่ นี่ก็เน่านี่ขาก็เน่า นี่ขาเน่า ขาเน่าทุกคน นี่เห็ดทางบ้านแม่นัดแต่ ขาเน่านะคะทุกคนค่ะ แม่นัดเข้าไปก่อนนะคะอืมนี่มันเน่าตรงเนี้ย ที่ประจำแม่นัดที่ประจำทุกปีของแม่นัดเอง ไม่ได้เอาเอาโอ้ยข้างในเลยข้างในทุกคนข้างในหมาป่าอย่ามาชนกูนะมึงหมาป่า นี่แน่ โอ้ขาสวยมาก ขาสวยมากจริงๆตรงนี้ที่แม่นัดเก็บทุกปีนะคะทุกคนนี่ตุปุติปิอยู่ นี่นี่ยังไงล่ะตุปุติปิอยู่ ยังไงล่ะเห็ด เห็ดนะจ๊ะเห็ดมาแล้วเห็ดมาแล้วเห็ดมาแล้วทุกคนเห็ดมาแล้ว อืมโอ้ยลุยลุยจ้าทุกคนลุย ลุย นี่โอ้นี่สวยงามเลยเห็ดมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ก็นุ้ยแล้วโอ้ยโทรศัพท์ล่วงแม่ทุกคนโทษทีโทษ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 อืมดูดอกนี้ดิดูดอกนี้ดิ นี่ดิ โอ้โห โอ้ยตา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 ยมันกำลังปีนี้เห็ดเยอะแน่นอนทุกคน อืม ว้ายว้ายตรึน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  นี่ อืมสวยมากเอ้ยเอ้ยเห็ดแรงปีอันนี้เห็ดผึ้งขาลายนี่เห็ดผึ้งขาลาย มันหัก <laughs> นี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะเห็ดของแท้เลยนะจ้ะไม่นับได้มองนะคะทุกคนขอโทษด้วยว้ายหักแล้วเห็ดฉันเห็ดฉันหักเห็ดฉันหักหักเพื่ออะไรหักทำไม อุ้ยตายแล้วนี่ นี่แน่ โอ้เห็ดหักเห็ดหักเห็ดหักทุกคน นี่นี่มันยังน้อยอยู่เลยเนี่ย อุปมันไม่น้อยนะคะถ้ามันไม่น้อยนะทุกคนให้นี่ไปแล้ววะ อืมเอออุ้ยหักอีกแล้วหักหมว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 ก <laughs> อุ้ยอดใจไม่ได้ใครจะอดใจได้เนาะทุกคนเนาะขับรถมาเห็นตะปิอยู่จอดเลยจ้า <laughs> ว้าย เห็ดมาแล้วจ้าทุกคนเห็ดมาแล้วเห็ดมาแล้วนะคะปีนี้ก็จะเป็นปีแห่งเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคนโอ้ยรอดูกันต่อไปขบวนการล่าเห็ดมาอีกแล้ว ขบวนการล่าเห็ดใช่ไหมคะลิสา
Can we go?
ไปเลยค่ะไปเลยวิ่งเลยวิ่ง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 เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเห็ดหนีก่อนเดสูเห็นว่ากันเลย
Är det det?
จ้า
มาข้างทาง
ดูรถมา รถมาหรือเปล่าล่ะ มาค่ะ มาค่ะ เอาลงไปสิลูกนี่ลุยเลย นู่นน่ะไปตรงนี้แหละ
นี่อลิสาลงไปนี่
เข้าไปนี่ดิ
ลงมาไหมอลิสา
เออ นางน้อยนี่นะ เข้าไปเห็ดเกินเห็ดน้อยจ้าเห็ดน้อยจ้านี่ตรงนี้มันขึ้นแล้วสามดอกน้อยๆลูก เก็บไหมคะลูก
Kan vi plukke den?
อันนี้อ่ะอ่ะนี่เนี่ยอลิสาระวังนี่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 ดอกน้อย
Jeg vil plukke den.
เห็นไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวฟลิปตาเดี๋ยวเอาฟลิปตา ดูคันปลูกกันเดิน อ่ะ อันนี้เอาคนีบอ่ะ เอามีดอ่ะ
Åh,
นี่เอาใช้มีดนี่ค่ะลูก
åh, åh.
เว้นตา โอ้ยอีนางน้อยมันมักหลายเก็บเห็ดผู้ชม
Åh.
อ้าวได้ไหมคะ ได้ไหมล่ะ <laughs> ได้เห็ดไหมคะ อืมเอาไปใส่กระตาลูกใส่กระตา
Mamma, den er jo buska
<laughs> นี่มันยังน้อยบุสกับปันก็
Jeg vil plukke.
อ๋อดูจะเก็บเหรอคะ
Jeg skal bare ta den i polka.
นี่มันเล็กมาก
Nå skal jeg gjøre den andre.
อ่ะ
Kan jeg gjøre den andre?
จ้าเอาไป
Den siste andre.
ค่ะ får du sitta den sidan mamma kan inte ta bilder mamma kan inte ta โอ้ย อ่ะ
En til det.
จ้าจ้า เออเออเออโอ้ยเก่งจังเลยลูกใครว่าเก่งจัง อ่ะนี่ เห็ดน้อยๆ
Kanskje.
อืมอลิสาทำหัวเห็ดหักแล้วทุกคน อีนางน้อยนี่นะ
Det var den kan ikke ta den.
อีนาง นี่ อย่างนี้ค่ะลูกหนูต้องทาสองมืออะแล้วก็เอานี่ออกด้วย ก็มามาลาดอะได้นี่มาม่าบอกว่าทำยังไงนี่ทำอย่างนี้ค่ะลูกนี่นี่ เห็นไหม
Okej.
เออ อ่ะแล้วก็ใส่มา ได้สามดอกน้อยๆอึบอ่ะ โอ้ไปดูกันต่อ มันว่าท่านได้ขึ้น
Den her var liten.
อืมพอลิตาอีกลบ น้อยเกินค่ะลูกปล่อยมันไป
Glad.
อืม มา
Mamma.
ยังยังไม่ขึ้นค่ะทุกคน มาแล้วป่าเห็ดเข้าแล้วนะมือนี่หลังจากที่ไปบ้านมาเมื่อกี้แถวบ้าน
Mamma.
จ้าอุ้ยอลิสาเห็นเห็ดน้อยค่ะลูก โอ้ย
นี่แม่
เก็บอีกแล้วอีกน้อย
เต็มเลยว่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอีน้อย อีน้อยเก่ง
นี่นี่อลิสานี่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 
อุ้ยอลิสาเขาเก่ง
นี่นี่มาเก็บเอานี่ เอาดอกนี่เอาเบิ้ง
ป่านี้เห็ดเอ่อเห็ดผึ้ง
สิแงะให้เบิ้งเอามือออกก่อน
เห็ดผึ้งหวานมันเยอะค่ะทุกคนป่าเนี้ย
เบิ้ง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 เอามือออกก่อน
แต่มันกำลังออกเนาะ
เอาเก็บเอา
มันกำลังน้อยเนี่ย เอาอันอันนี้ปาดขาน้ำตี
เบิ้งแน่พี่แม่โอ้ยดอก
ปาดขามัน
เบิ้ง
นี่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 โอ้ย
ว่าสิปาดขาให้
มันกำลังออกนี่ฮิวอลิสาไหนไหนไหนฟอลิตาอลิสา
Ja, bare se på den.
นี่อลิสาดูนี่ลูกโอ้โอ้ยเดี๋ยวฟอลิตาค่ะลูก ได้มาฟอนี่อลิสาค่ะตรง ทางไหนฟอ
Den kan vi plukke.
มันเก็บแล้วมันเก็บแล้วดอกน้อยดอกใหญ่มันก็เก็บไว้
Si. Det er enkel å plukke.
โอ้นี่ปีนี้เล็ก อีกสองมือนะมึง นี่นี่นี่ สองมือเฮาก็มาสุมือตัว <laughs> มามาสุมือ เออดอกกำลังน้อย ว้ายเห็ดค่ะทุกคนปีนี้เห็ดมาแล้วมาค่ะอลิสาอลิสาไปเก็บแต่ดอกน้อยๆนั่นน่ะลูกสาวน่ะ พูน จ้า
Jeg fant en bare den var altfor liten.
จ้าใช่กับลูกกาลิตแต่นะคะไม่เก็บนะคะลูกมันเล็กเกินเอาไว้ให้มันใหญ่แล้วเราก็มาเก็บกันนะคะลูกค่ะ นะคะ เออดอกใหญ่บ่
Jeg er den store.
เออมาไปโอ้นี่มีแต่ดอกน้อยๆหลายคัก อุ้ยดอกน้อยน้อยเกินค่ะลูก
Nei.
ป่าค่ะทุกคนป่าเห็ดนี่แหละป่าเห็ดผึ้งหวานของแม่นัททุกปี ดอกน้อย พูดสิคะ
Det
เดวิกดดิดเฟสนี่ไปดูทางนี้สิไปสิมันตรงนั้นอะขึ้นไหม ตรงนั้นยังไม่ขึ้นเลยค่ะลูก
Har du det så?
อือหือ ยังไม่ขึ้นค่ะมา ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ เออเบ็ดกำลังจะหมดนะคะทุกคนถ้า ถ้ามันหายไปแล้วก็คือเบ็ดหมดเลยเบ็ดหมดเพราะแม่นัทใช้ ใช้โทรศัพท์ทั้งวันไม่ได้ชาร์จใช้ฟังเพลงทำงานก็ฟังเพลง มันไม่ขึ้นเลยยัง ทางนี้น่ะ ฝนมันไม่ลง อืมนี่ตรงนี้น่ะโอ้โหโกยเอาแบบทุกปีนะคะทุกคน ตรงนี้คือแบบเยอะมาก เยอะจริงๆอืมปีนี้มันยังไม่มาทุกคน รอยหน่อยนี่รอยโกยแม่นัดปีที่แล้ว <laughs> สุดๆเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะทุกคน ไม่มีนะคะลูกเห็ดอะ ไปค่ะเข้าไป อืม
Skal vi gå den eller den?
ลูกแต่ดูซอฟไปละ นี่ก็ดิด ทางนี้ค่ะ
Nei. Hit?
อืมไป อ่ะ มีไหมคะ หนูเห็นไหมลูกเห็นไหม
Altfor liten.
โอ้ฟลิตอนนี้มันยังเล็กอยู่ค่ะยังเล็กอยู่เลย ยังเก็บไม่ได้ แต่หอมกลิ่นเห็ดเพราะว่าเห็ดมันออกแล้วไงทุกคนหอมกลิ่นเห็ดเลย หอมกลิ่นเห็ดนาง จ้า มาค่ะลูก หอมกลิ่นเห็ดนางระวังนะคะ ระวังไม้ดีดกะโหลกโปลกปลากนะคะลูกอุ้ย เห็ดยังเนาะบัตรนี่อีกะโหลกเรือรานะคะลูก เห็ดพิษค่ะทุกคนกินไม่ได้ อีกะโหลกเรือรานะคะลูก
Hvorfor?
เดี๋ยวนะเออเดี๋ยวยิบยิบจ้ะ
Riktig.
ยิบตีซอบยะเข้ามา อืม เอาแบตหมดแล้วค่ะทุกคน แบตหมดแล้วแม่นัดไม่ได้ได้เห็ดนี่ ได้อยู่แค่นี้เองมันกำลังขึ้นทุกคนเดี๋ยวรอ รอเห็ดมันขึ้นเยอะๆเราค่อยมาเราค่อยมาเอาเก็บกันใหม่นะคะติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแม่นัดเลยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆ